คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Crypto Gold กันนะ ก็จะเป็นการซื้อ free spin นะครับผม 3,000 บาทนะผมในเว็บไซต์ SM99 นะครับ PG กันนะครับผม โอเคมาดูการพร้อมกันนะครับผมว่าในรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ มา วันนี้มาเร็วไปเร็วเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมทุกคนเนาะปกติผมก็จะสาธยายยาวๆนะครับผมวันนี้ก็ ลองแบบว่าเปิดใหม่ๆกันบ้างนะครับผมเป็นแบบว่าเปิดแบบมาเร็วไปเร็วนะครับ มา หน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยโอ้โหไม่เข้าวะ โอ้โหโอเคการเขียวมาผมถือว่าสวยงามอยู่นะ เอาวะเจมาได้ครับผมโทรศัพท์ซ้ายโทรศัพท์ซ้ายโอ้โหไม่ได้เฮ้ยแต่พอได้อยู่นี้โทรศัพท์ได้ไหมโอ้โหไม่ให้ว่ะทุกคน โอเคช่างมันครับตัว A เข้าอยู่ นั่นไงไม่น่าได้ว่ะโทรศัพท์วันนี้ นั่นไงส่งโทรศัพท์ไม่มาเลยครับผม เอ้ยแต่ได้อุ้ย 1,800 โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมได้มาที่ 2,600 เป็นถือว่า 2,600 นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากแล้วนะครับผมก็ยังขาดทุนอีก400 บาทนะครับแต่ก็ถือว่าดูตรงแล้วน่าจะไม่ไกลนะครับผมกับทุนในวันนี้นะ อย่างน้อยตอนนี้ถ้าเกิดผมได้ทุนคืนนะมันยังพอมีสิทธิ์ที่จะลุ้นเป็นกำไรได้อยู่นะครับผม โอเค มา ไปครับ super mega ผม 2,600 มา โอเคคิวมาผม10 10โอ้โหไม่ใช่10ว่ะแถว3เอ้ยโทรศัพท์มาทรงดีครับผมตรงนี้ คิวโอ้โหไม่ใช่10ไม่ใช่คิวซ้ายว่ะ โอเคแต่ตอนนี้คือเราได้กำไรมาที่682 บาทแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเกิดเราได้อีก400เนี่ยก็ถือว่าพออยู่นะผมแต่ถ้าสมมติถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยมันก็ ยังโอเคนะผมอย่างน้อยก็เกิน500 บาทนะผมก็ส่วนตัวผมก็คือยังโอเคอยู่นะครับ มาขอคิวซ้ายได้ไหมคิวมาสวยครับผม โอเคส่งดีส่งดี ตอนนี้มาส่งดีครับผม โอ้โหได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อยครับผมโอเคตอนนี้เราได้กำไรที่ 5,000 บาทนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะกำไรของเราตอนนี้อยู่ที่ 2,400 เลยนะครับ ส่วนตัวผมโอเคมากนะอุ้ยยังขึ้นมาอีกว่ะ โอเคกำไร 3,000 แล้วครับผม 3,400 มีไหมมีไหมโอ้โหไม่มีครับผมแต่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมกำไรของเราในตอนนี้อยู่ที่ 3,494 บาทนะครับผมก็ยังถือว่า โอเคมากๆแล้วนะครับผมหลังจากจบไปเป็นครั้งนี้ผมคงไม่เล่นต่อแล้วนะครับ เพราะตอนนี้คือส่วนตัวผมคือผมโอเคแล้วอะกำไรตั้ง 3,400 เลยนะเว้ยไม่ใช่กำไรน้อยๆนะครับผม โอเคมายังไหลอยู่เรียบร้อยผมรอบนี้เราได้มาถึง 2,812 บาทเลยนะครับ มา ขอได้ไหมขอได้ไหมโอ้โหไม่ให้แล้วผมไม่เป็นไรครับก็กำไรในวันนี้ผมอยู่ที่ 3,494 บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะงั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าละกันนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะครับผมหรืออย่าลืมกดไลค์นะครับกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ